สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง บรรยากาศ ดอกคูณเหลืองอลามครับพี่น้องเนาะอยู่หน้าบ้านครับ คลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับผมเก่ามาเชียร์ก็ได้เคยนำเสนอเลขแม่อยู่ครั้งหนึ่งครับผมครับเพิ่นโทรมาครับพี่น้อง ครับงวดที่ว่าเขา36แล้วครับผมเพิ่นมีเลข เด่นกับเลขตัวประกบครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ประกบคู่ให้ได้อครับผมแต่ว่าเขา36ครับชุดนั้นแล้วก็สองงวดต่อมานะครับผมติดต่อแม่บ่ได้ครับผมพอดีมื้อนั้น อัดคลิปกับแม่แล้วลืม เมมเบอร์เพิ่นไว้ครับผมครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะก็รออยู่ครับผม ว่าเฮ็ดจังไดจังจะหาเจอครับผมวันนี้เพิ่นก็เลยโทรมาครับพี่น้องมื้อนี้ แม่พิษณุโลกเด้อครับผมพี่น้องที่จำได้ว่าครับผมเคย ลงคลิปไปครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปสอบถามแนวทางตัวเลขกับแม่ครับพี่น้องเนาะ ครับ 16 พฤษภาคม 68 ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่ เก่ามาแชร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม ครับ คลิปแรกที่ลงไปครับพี่น้องเนาะเป็นเลขของคุณยายเสียงหวานกับพอเพ่ง เข้าจริงเด้อครับผมเข้าจริงเข้าตรงๆครับพี่น้องเนาะ2-3 งวดแล้วครับผม ครับจังใดพี่น้องซี่อย่าเผลอเด้อครับผมครับคลิปนี้ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่พิษณุโลก กันเลยครับผม นะครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีแม่พิษณุโลกครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแม่ ตั้งแต่งวดนั้นเก่ามาเชียร์ บ่ได้เมมเบอร์ไว้แม่ก็เลยโทรหาแม่บ่ได้ โอ้เสียดายอีหลี
โทรมาแม่ว่าคือบ่โทรมาแม่ก็เลยว่าเลขประกบโตให้บ่ถึกแม่ก็ผัดบ่โทรไปบอกอีกกันเด้รอบหลังว่ามันสิเข้าบ่แม่ก็เลยรอเบิ่งก่อนกันเด้
ที่แม่บอกงวดนั้นน่าจะเข้า36ดิแม่ ถ้าจำบ่ผิด
36แต่แม่จับคู่37จับบ่ถึงกันนะ
แม่ประกบให้บ่เข้า
มันเป็นโตเก่าเนาะมันเป็นสองคู่มันแต่มันถ้าได้สองคู่นี่มันสิมักเข้า
โอ้เลขแม่ก็แม่น
ว่างหันแม่กันงวด85แม่ก็ได้2กับ8แล้วก็ได้4 5 5แล้วแม่ก็ประกบ54 85 84ที่ออก85นะ
ครับผม
งวดว่างหันมันได้66 66แล้วก็095ก็ประกบเอาถ้า0มาก็คือ0609ก็แค่นี้
เสียดายนะแม่โอ้ยพอมาเชื่อกันเป็นไรเบิ่งโอ้จำบ่ได้เลยบาดแต่รอบใดที่แม่เคยโทรมาแล้วบ่ได้เมมไว้ เสียดายตอนนี้เมมไว้แล้วแม่บัดนี้ งวดนี้
นั่นแหละแม่ไม่ต้องก็เอาไลน์ก็ได้มีไลน์เดี๋ยวแม่ส่งไปให้ในไลน์ก็ได้
อัน นี่ละแม่เม่มไปแล้วบัดนี้ครับผม
เออนั่นแหละเดี๋ยวแม่สิเอาให้บัดนี้แม่ก็เริ่มมีดวงแล้วมันหังถือน้อย
ครับ
เริ่มสิได้ไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้
เอาให้ FC ได้นำได้เด้อแม่งวดนี้
ก็จังหวะนั่นล่ะแม่อยากเป็นสะพานบุญแต่กี้ไปเหอะแต่น้ำเลขดังเขาโอ้ย
<laughs>
มาซื้อแต่เลขเจ้าของก็เริ่มมาถือแล้วเด้บัดเนี่ย
ครับแม่
ปีใหม่แล้วเริ่มถือแล้วไปดีแล้วล่ะบัดนี้
แม่นไหลดีแล้ว งวดนี้ได้แม่บัดนี้
งวดนี้สามตัวมันสิได้156
156
บัดนี้สองตัวนี่มันคือได้46 6นี่มันชน
466
46ตัวประกบนี่คือ46
ครับผม
จ้ะ66มันชนอีก แม่ก็ว่ามันจีออก ประกบให้มันก็จี46ถ้าบ่มาน้ำกันมันก็จีเป็นมาออก45 65แค่นั้นแหละ
4565 1บ่อ่านบ่แม่
สองหางนี่ล่ะ
โอ้สองหาง
แต่ว่า หนึ่งมันคือสิบ่มาว่ะ
ครับ
มันออกวันศุกร์คือเก่าว่าแม่นติ
ออกวันศุกร์คือเก่า
เนี่ย66ยังเพราะว่า6ชน
ครับ
บางหัน38แม่ก็ได้เด้มันหังเบิ้ลน่ะนะ
แม่นแม่นเบิ้ล 88
มัน มาเบิ้ลถ้ามันออกบ่เบิ้ลก็สิถือเครื่องล่างเครื่องบนเด้บางหัน
ครับผม
จ้ะ
เอาแม่น
อัน
ส่วนมากแล้ว เลขสองตัวกับเลขสามตัวนี่ มันตัวใดมันสิไปหลักสิบหลักหน่วยดี ที่เด่น156กับไอ้ตัวประกอบ4กับ6เห็นไหมครับ
4ก็6นี่6นี่ล่ะแม่ว่า6มันสิอยู่หลักหน่วยคือเก่า
อ๋อ
เพราะว่า6มันชนมันต้องอยู่หลักหน่วยคือเก่า6บ่ทันได้หนี6ยังอยู่
56
จ้ะงวดบางหันแม่ก็6 6ก็ว่าโอ้ย6ชนนี่6มันต้องมาที่ซื้อหยังก็ซื้อเลยมันตะมี6กันดอกบอกลูกบอกหลาน
งวดนี้ก็ส้น6อีก
อันนี้ก็ส้น6 6ยังอยู่บัดนั้นมันสิเป็น เลขพี่น้องนะมันสิออกเลขพี่น้อง
4556นี่พี่น้องหมดเลยแม่นี่
ก็นั่นล่ะแม่ว่ามันสิตัวนี้ล่ะ
ครับ
ถ้าหนึ่งนี่ถ้าหนึ่งถ้ามามันคือสิไปบนพุ่นละหนึ่งอ่ะ
4556 ครับ
มันสิบ่อยู่ล่าง
อันนี้เน้นล่างไว้ก่อนบ่แม่นี่
นี่เน้นล่าง บนนี่แม่สิมี6ตัวบ่ต้องกลับที่มันเคยเข้านะ
โอ้
มันสิมี31 32 33
31 32 33
41 42 43เนี่ยบ่ต้องกลับเลยมันสิออกตรง
ครับผม
จ้ะหกเบอร์นี่ออกที่แม่เฮ็ดมามันสิออกตรงบ่ได้กลับ
เอางวดนี้ได้ตัวนี้เห็นว่าแม่
จ้าได้ตัวนี้แหละหกเบอร์นี่บ่ต้องกลับเรียกเอาเฮามักตัวใดเฮาก็เอา
ครับ แถมเลขบนให้
ถ้าเบิ้ลก็สิเป็น33
ครับผม
แค่นั้นแหละ
เลขบนก็เข้าดีกันมาแม่
เข้าดี
ครับ แต่ว่าสูตรนี้บ่ได้เนาะนี่เนาะ สูตรที่ว่า 156กับ46นี่
จ้ะ หมู่นี่ส่วนมากสิอยู่ล่างบางที6กับ4นี่ก็บางทีมันถ้า บ่มานำกันตัวหนึ่งสิอยู่ล่างตัวหนึ่งสิอยู่บนเฮาก็ประกบ156นี่ล่ะเอาสามตัวนี่มาประกบ
ครับ
จ้ะถ้า64บ่มานำกัน64มันมานำกันยากก็ประกบ54 65นี่ล่ะ65นี่มันบ่ทันออกปีนี้
6 56แม่6
56 65เนี่ยเอา
ครับผม
6ไว้หลักหน่วย
เอา6ไปหลักหน่วย นี่นะครับ
มันสิหลอนมาเบิ่น66บ่
โอ้โห ครับ
<laughs> มันสิหลอนมาเบิ่น66อีกบ่
เอา ก็มาเชียร์กะขอบพระคุณแม่เด้อครับผม ก็ติดต่อแม่ได้แล้วบัดนี้
โอ้ยแม่ก็เบิ่งอยู่อัน พ่อผู้ทอกนั่นว่าได้ตรงกันกับแม่โอ้ยขันดอกแม่ก็
จัดหนักเลยว่ะแม่
ซื้อ ซื้อแล้วก็โอ้ยว่าดวงเจ้าของบ่มีหลายก็ซื้อน้อยๆนั่นล่ะสร้างถือก็มาได้เครื่องเดียวโอ้ยกี่บาทตาย
เนาะบ่เป็นตาอันกับอัน
พ วกย่าพวกอาเขาก็ถือผู้ละ100 200อยู่
โอ
เจ้าของสองคนก็ได้จักบาทได้99
้ใช่
บาทเบิ่ง
<laughs> 19
99 บาทก็มาได้เครื่องเดียวอีกต่างหากโอ้
ก็ยังดี อ๋อเครื่องเดียว
ย ดวงก็เริ่มสิดีแล้วล่ะมัน
ครับผม คลิปนี้ก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อครับผม
จ้า จ้าล่ะเป็นสะพานบุญให้ FC จ้าถือไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
ขอบพระคุณแม่อยู่ดีไม่แห้งครับแม่ สาธุ ครับผม สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ก็ คิดเสียดายอยู่ครับผม อันตั้งแต่เพิ่นบอกเลขงวดที่ออก36ล่างนะครับ พี่น้องเนาะวันนี้ก็ ค้นหาเบอร์แม่บ่พอครับผมเพิ่นก็บ่ได้โทรมา ครับ มามื้อนี้ก็ได้รับสายกันครับผมครับ เก็บข้อมูลไว้แล้วครับพี่น้องบัดนี้ ครับ เอา เลขแม่พิษณุโลกเด้อครับพี่น้อง คุยไปคุยมาเพิ่นมีเลขบนตรงๆพร้อมครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเอาชุดนี้เป็น เน้นล่างไว้ก่อนครับผม ครับเพิ่นก็จะมีตัวเด่น156ครับผม ประกบ4กับ6ครับพี่น้อง ประกบ4กับ6ชุดประกบเพิ่นก็ให้แค่2คู่นี่เด้อครับพี่น้อง เน้นล่างกันบนกับว่าได้ครับผม45กับ56 45กับ56ระวังเลขพี่น้องครับผมงวดนี้ แล้วก็บนตรงๆครับผม31 32 33 41 42 43เด้อครับผม เลขแม่พิษณุโลกครับ เอา45ก็งามครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับ 16 พฤษภาคม 68สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ